คือตาสัตว์มันสะท้อนแสงออกมาบางทีคือเราไม่รู้เลยว่าเราจะเห็นเฮ้ย สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันพฤหัสบดี 18 นาฬิกาตรงแบบนี้ครับคลิปติด ผีนั่นเองครับผม <laughs> สำหรับคลิปติดผีในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าจากการรวบรวมมาจากทีมงานนะครับแล้วก็ส่งมาจากทางบ้านเยอะแยะมากมายเนี่ยต้องบอกเลยว่า EP นี้นี่จะบอกว่าเป็นผีมันก็ไม่เชิงสักเท่าไหร่เพราะว่าทีมงานผมวงมาว่าเป็นกึ่งกึ่งปีศาจที่แบบว่าถ่ายติดตามป่าตามเขาซะมากกว่าฮะอ่ะไม่รู้ว่ามันจะหลอนหรือน่ากลัวแค่ไหนนะคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวเราไปดูในคลิปดีกว่านะครับว่าที่ทีมงานเนี่ยได้เรียงลำดับมามีอะไรบ้างนะครับผมเอาเป็นว่าไม่เป็นการรอช้าคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและถ้าพร้อมไปแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ ปุ๊บ โอเคมาดูสำหรับคลิปแรกก่อนเลยคลิปแรกนี่เป็นคลิปอะไรวะคลิปแรกนี่ทีมงานตั้งชื่อคลิปว่าพลังงานปริศนาจู่โจมครับทีมงานเขียนมาบอกว่าคลิปนี้เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านเราไม่แน่ใจว่าเป็นประเทศอินเดียหรือเวียดนามหรือแถบพม่าอะไรอย่างเงี้ยคือทีมงานบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เหมือนกับว่าได้มีเพื่อน2คนเขากำลังนอนในห้องพักห้องนึงอยู่ซึ่งก็ได้ติดกล้องวงจรปิดทั่วไปกันขโมยกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เนี่ยในขณะที่พวกเขานอนอยู่เนี่ยมันก็เหมือนมีพลังงานบางอย่างเนี่ยที่ลอยเข้ามาในห้องหลังจากนั้นก็เกิดคล้ายๆกับผีโปรโตไกด์ฮะที่มีของลอยไปลอยมาด้วยนั่นจนสุดท้ายเนี่ยมันก็ได้มีพลังงานบางอย่างได้ดึงคนคนหนึ่งเนี่ยจนลอยขึ้นแล้วก็พยายามจะลากออกจากห้องด้วยครับโอ้โหเกิดมาน่ากลัวขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าในคลิปจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะนี่ครับคุณผู้ชมอ๋อ นี่ฮะเหมือนกับเป็นวัยรุ่น2คนนะกำลังนอนพักผ่อนอยู่ในห้อง แล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่า คนหนึ่งได้เดินออกไปแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ที่ยัง
เฮ้ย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 
ไป
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นปะเหมือนจะมีอะไรนี่มีอะไรบางอย่างกลิ้งเข้ามาฮะ
ครั้งแรกนอน
ยังไม่น่าใช่ฮะอ๋อนี่กลับมาล้มตัวลงนอนอีกรอบหนึ่งน่าจะไปเข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้ เฮ้ย ว้าย โอ้ขนลุก
วัตถุบางอย่าง
โอ้ยโอ้ย
ชนผ่านไปอย่างแรง
โอ้ย
แต่สองคนนั้นก็ยัง
หมวกกันน็อกมาจากไหนอะ
จน
ฮะ อันนี้คือโดนดึงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย Holy shit อุ้ย อุ้ยน่ากลัวสัตว์อะน่าจะปลุกเพื่อนแล้วปะ นี่ปลุกเพื่อนแล้วครับโอ้เป็นใครใครก็ตื่นคุณผู้ชมช็อตนี้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย คุณผู้ชมครับจากที่ผมดูอยู่เนี่ยความรู้สึกของผมมันเหมือนกับว่ามันเป็นผีโปรโตไกด์อะแต่ตอนแรกก็แอบคิดนะว่าไอ้คนที่นอนอยู่แล้วแบบเท้ามันโดนลากออกมาที่เขาอ้างอะนะมันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเองได้ปะแต่ลักษณะมันเหมือนคนโดนลากเว้ยเนี่ย เดี๋ยวให้ทีมงานแบบซูมให้ดูชัดๆเลยคือลักษณะเหมือนยกขึ้นแล้วแล้วก็อีกข้างหนึ่งค่อยๆลากออกมาฮะคือจะเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยตามธรรมชาติมันเป็นไปไม่ได้อะถ้าเกิดคิดในแบบเตรียมที่สุดก็คือต้องมีเชือกที่ขาแต่ในเนี้ยภาพมันก็ไม่ได้ชัดขนาดนั้นครับแต่ผมว่ามันไม่น่าเตรียมอ่ะอันเนี้ยแล้วเจอช็อตเก้าอี้ขยับเองได้เนี่ยฮะปลุกเพื่อนแล้วปึ๊บนั่น ไม่รอแล้วครับช็อตนี้คุณผู้ชมครับโดยส่วนตัวสำหรับคลิปนี้ถามว่าน่ากลัวไหมถ้ามองในมุมมองผีโปรโตไกด์เนี่ยน่ากลัวฮะแต่ทีมงานเขียนมาบอกว่ามันจะมีกลุ่มก้อนพลังงานบางอย่างลอยเข้ามานี่แต่ผมยังไม่เห็นเลยนะคือถ้าเกิดสมมติมันมีพลังงานดำๆอ่ะแบบลอยเข้ามาอยู่ตรงขาเขาแล้วแบบดึงแล้วก็วาบหายไปอะไรเงี้ยผมว่าคลิปนี้จะ perfect มากเลยคุณผู้ชมแต่คลิปนี้มันไม่เห็นแบบรูปร่างแบบเงาหรือควันหรืออะไรที่แบบบ่งบอกได้ว่าเป็นผีได้อะโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันขาดองค์ประกอบที่มันให้น่ากลัวที่สุดไปหน่อยนึงคลิปนี้ส่วนตัวผมว่าคลิปจริงครับแต่ผมให้แค่ 6.5 กะโหลกเพียงแค่นั้นเองครับคุณผู้ชมให้คลิปนี้กี่คะแนนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วบอกผมไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมโอเคไปดูคลิปถัดไปเลยฮะคลิปต่อมาครับมีชื่อว่ายูทูบเบอร์คุยกับมนุษย์ต่างดาวครับทีมงานนะครับได้ไปรวบรวมข้อมูลมาบอกว่าคลิปนี้เนี่ยคือคลิปที่ยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่มีนามว่าเออร์วินแซนเดอร์ครับที่คนคนนี้เนี่ยเขาเหมือนกับเป็นยูทูบเบอร์สายลุยป่าหรือแบบเป็นยูทูบเบอร์ทั่วไปนั่นแหละแล้วทีนี้เนี่ยเขาอ้างว่าเขาได้ไปเจอกับสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวหนึ่งในป่าและเขาได้สามารถเรียกมันและสื่อสารกับมันได้ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้โชว์ให้กล้องเห็นเลยว่าเขาได้สามารถเรียกมันให้มาโผล่ในกล้องได้ครับซึ่งตัวที่ออกมาเนี่ยจะบอกว่าเป็นผีมันก็ไม่ใช่จะบอกว่าเป็นปีศาจมันก็ไม่เชิงมันเหมือนกับครึ่งคนครึ่งสัตว์ยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวเอางี้เราไปพิจารณาดีกว่าว่าในคลิปนี้เราจะเห็นเป็นอะไรกันนะครับฮะอันนี้น่าจะคือคุณเออร์วินแซนเดอร์ใช่ไหม นี่ครับมาแล้วครับ
Oh, there he is. Okay.
นี่เขาเรียกอยู่ปะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแต่เขาดูเหมือนนักวิทยาศาสตร์มากเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนผมปะส่วนตัวผมมีความรู้สึกกึ่งๆเล็กๆน้อยๆว่าคลิปนี้มันเหมือนคลิปที่ตัดต่อขึ้นมายังไงก็ไม่รู้อ่ะคือ จะบอกว่าเป็นคลิปที่ตัดต่อได้เนียนก็เนียนครับคือด้วยความที่ว่าการขยับ movement อย่างเงี้ยมันเนียนไปธรรมชาติมันดูไม่แบบแข็งแข็งทื่อๆแต่ผมรู้สึกว่าภาพมันยังลอยๆหรือไม่ลอยวะไม่รู้ว่าผมพยายามย้อนดูเป็น10รอบอยู่เนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันเหมือนภาพแต่งแต่มันก็ไม่ได้เหมือนภาพแต่งไปในตัวและเท่าที่ดูเนี่ยมันเหมือนกับสัตว์มากกว่ามนุษย์ต่างดาวการเคลื่อนไหวต่างๆอ่ะมันดูไม่ได้เหมือนคลิปตัดต่อเลยแล้วกล้องค่อนข้างสั่นการที่จะทำให้ ภาพเหล่านี้มันนิ่งในขนาดนี้ผมว่าค่อนข้างยากถ้าเอาความน่ากลัวเนี่ยผมว่าไม่น่ากลัวให้คะแนนไม่ได้เลยด้วยเพราะมันไม่ได้แบบเป็นควันหมอกๆหรือเป็นผีออกมาแต่ถ้าเอาความแปลกเนี่ยโอ้โหผมว่าให้ 9.5 9.5 เยอะไปเอา 9 ละกันครับเพราะว่าบางส่วนผมรู้สึกว่ามันมี feel คล้ายๆกับตัดต่ออยู่เหมือนกัน ไม่รู้ผมเอาเป็นว่าผมไม่รู้คุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่คลิปนี้นะคอมเมนต์เวลาแล้วบอกผมหน่อยว่าไอ้สิ่งที่พวกเราเห็นกันอยู่เนี่ยมันคือตัวอะไรผมอยากรู้แต่ละคนคิดเห็นยังไงนะครับอ่ะโอเคไปดูคลิปต่อไปคลิปนี้ให้คะแนนไม่ได้จริงๆครับไปเลยฮะคลิปถัดมาคลิปที่3ครับมีชื่อว่าผีเด็กปริศนาครับเขาบอกว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับเกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับเขาบอกว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดจากบ้านหลังนึงที่เขาเนี่ยได้ถ่ายแบบหน้าบ้านไว้ซึ่งมันก็มีรถสัญจรไปสัญจรมาปกติแต่ทีนี้เนี่ยพอไม่บันทึกภาพไปสักพักเนี่ยมันดันไปบันทึกติดเด็กคนหนึ่งที่ค่อยๆเดินเข้ามาในบ้านแบบชิลๆและใช้คำว่าเด็กคนนี้เนี่ยรูปร่างแบบแปลกมากๆเลยถ้าดูแล้วเนี่ยจะบอกว่าเป็นคนก็ไม่น่าใช่จะบอกว่าเป็นผีก็กึ่งๆยังไงก็ไม่รู้เอาเป็นว่าเกริ่นมาขนาดนี้เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมไปดูกันเลยครับผีเด็กปริศนา ไหนอะคือให้ผมโฟกัสตรงนี้ถูกปะถ้าบอกว่าหน้าบ้านหรือตรงนี้ผมพยายามมองอยู่นะผมยังไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหขนลุกซู่ วันนี้พูดยากมากผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมเห็นอยู่เนี่ยมันคืออะไรแต่เจ้าสิ่งนี้มันโผล่มาตอนที่รถคันเนี้ยเนี่ยสีดำเนี่ยมันผ่านไปพอดีแล้วมันเหมือนเด็กไหมมันก็เหมือนเด็กแต่ลักษณะการเดินมันไม่ใช่เด็กเลยเว้ยไม่รู้เหมือนกันครับคืออะไรแต่ถามว่าหลอนไหมก็น่ากลัวฮะรู้สึกว่าถ้าเกิดกูอยู่บ้านนี้แล้วกูเห็นแบบเนี้ยกูก็ไม่อยู่แล้วครับผม <laughs> ถามว่าคลิปนี้ให้กี่คะแนนกี่กะโหลกส่วนตัวผมให้7กะโหลกแล้วกันคือจะบอกว่าเป็นผีเด็กผมว่าไม่น่าใช่แต่ผมมองว่ามันมีสิทธิ์เป็นพวกแบบสิ่งมีชีวิตในนิยายอย่างพวกแบบฮอบบิทพวกกอบลินอะไรอย่างงี้มากกว่าส่วนตัวคิดอย่างนี้นะเอาเป็นว่าคลิปที่3นี้คุณผู้ชมให้กี่คะแนนลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับผมโอเคไปดูคลิปถัดไปกันเลยฮะต่อมาครับคลิปที่4นี้มีชื่อว่าแอบมองวงเล็บเธออยู่นะจ๊ะนั่นแน่ มาเป็น BNK เลย <laughs> คือคลิปนี้นะครับทีมงานได้บอกไว้ว่าคลิปนี้เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาครับเป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายได้ในมหาวิทยาลัยหนึ่งที่ได้มีเด็กเขากำลังเล่นเบสบอลอยู่มันก็โยนบอลไปโยนบอลมาเนี่ยแล้วทีนี้เนี่ยก็ได้มีเพื่อนคนหนึ่งครับเขาได้ทำการถ่ายคลิปวิดีโอไว้ในขณะที่เขาถ่ายคลิปวิดีโออยู่นั้นเขาก็สาดกล้องไปรอบๆปรากฏว่าในขณะที่เขาสาดกล้องไปอยู่เนี่ยมันได้ไปถ่ายติดกับอะไรบางอย่างที่อยู่บนหอคอยสูงๆที่กำลังจ้องมองพวกเขาไม่ต่างอะไรกับไมเคิลเมเยอร์เลยซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคนหรือผีต้องมาพิสูจน์กันครับเอ้ยทีมงานเขียนมาขนาดนี้เดี๋ยวคุณดูอาจจะงงคือสำหรับใครที่ไม่รู้จักว่าไมเคิลเมเยอร์คืออะไรนะครับก็ขออนุญาตแจ้งนิดนึงว่าไมเคิลเมเยอร์เนี่ยคือตัวละครสมมุตินะฮะในหนังเรื่องฮาโลวีนในแบบเมื่อ 30-40 ปีก่อนแล้วก็เพิ่งมีหนังรีเมคใหม่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองต้องบอกเลยว่าเป็นหนังแนวฮาโลวีนที่อยู่อันดับหนึ่งในใจของผมเลยก็ว่าได้เพราะว่าเป็นหนังแนวฆาตกรสยองขวัญที่ไม่ต้องมีฉาก jump scare อะไรให้มันน่ากลัวแต่มันแบบโผล่มาแต่ทีคือโหแม่งโคตรเดือดแม่งโคตรแบบโคตรว้าวอ่ะทำให้คนดูแบบจิตตกหรือกดดันกับการโผล่มาทีละนิดทีละนิดโผล่มาแบบให้เห็นครึ่งครึ่งตัวหรืออะไรอย่างนี้อยู่ซึ่งเขาบอกว่าเหมือนไมเคิลเมเยอร์มากเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในคลิปนี้จะเหมือนไมเคิลเมเยอร์หรือเปล่านะฮะ นี่ครับเป็นการเล่นบอลกันน่าจะในมหาลัยแบบที่บอกนั่นแหละฮะฝรั่งแน่นอน 100% ครับตอนนี้ผมพยายามจะมองไปที่แบบหน้าตรงหน้าต่างอะไรอย่างนี้นะโอ้เดี๋ยวเหมือนว้าย อะไรวะ Messenger อะไรใครโทรมาใครโทรมาฮัลโหลครับพี่เอ้ยกำลังอัดคลิปอยู่พี่ชายขนลุกเลยพี่ดูคลิปผีอยู่ <laughs> พี่ปิมโทรมาตกใจหมดเลยนึกว่าผี <laughs> คุณผู้ชมคืออย่างนี้ขอเข้าเรื่องก่อนนะครับคือภาพที่ผมกำลังดูอยู่เนี่ยส่วนตัวเลยนะผมรู้สึกว่ามันเหมือนไมเคิลเมเยอร์มากนี่เดี๋ยวผมเอาช็อตให้ดูนี่ช็อตนี้ฮะเหมือนกับว่าชายคนนี้เขาโยนบอลกลับมาแล้วนี่คนเนี้ยเขาเห็นว่ามีใครอยู่บนหอคอยเว้ยแล้วก็สาดกล้องขึ้นไปปรากฏว่ามันไม่ใช่หอคอยหรอกมันเป็นตึกสูงๆเฮ้ย มีคนกำลังแอบมองเขาอยู่ครับเฮ้ยอันนี้ผมบอกเลยนะไม่ใช่ผีอย่างเงี้ยไม่ใช่ผีแน่นอนหรือว่าผีวะไอ้ที่น่ากลัวว่ะคือต้องเข้าใจก่อนนะคุณผู้ชมว่าผีในแต่ละประเทศอะมันต่างกันเว้ยอย่างผีบ้านเราอะคือมันจะแบบโผล่มาแวบๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโผล่มาเป็นเงาดำๆแต่คือต่างประเทศอะเขาจะโผล่มาเป็นตัวตัวอย่างนี้เลยแต่จะโผล่ไกลๆโผล่ให้เห็นแบบขอบๆหรือแวบนึงในหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง อันเนี้ยมันคือแนวฝรั่งแบบ 100% เลยแต่อันเนี้ยผมมองว่าจะบอกว่าเหมือนผีก็เหมือนจะบอกว่าเหมือนแบบฆาตกรโรคจิตแอบมองก็เหมือนอะแล้วไมเคิลเมเยอร์แม่งออกมาลักษณะนี้เลยทีมงานไปหาคลิป insert มา โอ้ยคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวก่อนนะถ้ามองอยู่ต้องหายดินั่นนั่นนั่น โอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมกูบอกเลยนะณจุดเนี้ยส่วนตัวนะไม่อยู่แน่นอนกูลาออกเลยครับถ้าโดนแอบมองแบบนี้กูก็ไม่อยู่แล้วครับคลิปนี้บอกเลยไม่รู้ว่าเป็นแนวฆาตกรหรือเป็นผีแต่เอาไป10กะโหลกเลยฮะ โอ้ยเอาเป็นว่าคลิปนี้คุณผู้ชมให้กี่คะแนนแท็กเวลาแล้วบอกคอมเมนต์บอกไว้เนี่ยนะกันนะครับผมพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วฮะเดี๋ยวเราไปดูคลิปสุดท้ายกันดีกว่าว่าจะเดือดเท่าคลิปนี้หรือเปล่านะครับผมไปดูคลิปสุดท้ายกันเลยและสำหรับคลิปสุดท้ายนี้นะครับผมโอ้ทีมงานมีดอกจันไว้ด้วยนะฮะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปปีศาจในป่าครับเขาบอกว่าคลิปนี้เกิดขึ้นที่ต่างประเทศอีกเช่นเคยเป็นคลิปที่เหมือนกับว่าได้มีนักท่องเที่ยวหรือว่านักสำรวจเนี่ยออกไปล่าท้าผีหรือไปสำรวจป่าตอนกลางคืนแล้วแบบก็ถ่ายไว้ตามสถานที่ทั่วไปแหละเพราะแบบว่าเหมือนเขามีคำล่ำลือว่าป่าเนี่ยมันมีปีศาจมันมีการพบเห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดๆอยู่เขาก็เลยถ่ายไปเรื่อยๆแล้วทีนี้เนี่ยพอเขาถ่ายไปถ่ายมาก็เหมือนแบบไม่มีอะไรนะก็กลับบ้านไปพอมาเช็ค recheck แบบ recheck คลิปอะมันมีอยู่ช็อตหนึ่งประมาณสัก2 วิที่เห็นเหมือนกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งอยู่ครับซึ่งจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่ครับเป็นยูทูบเบอร์ที่เขาน่าจะมาสำรวจไม่รู้ใช่ยูทูบเบอร์หรือเปล่านะทีมงานไม่ได้เขียนมาแต่เขาก็ถ่ายแบบ สอดส่องอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆโอ้โหน่ากลัวผมไม่ชอบป่าอย่างนี้เลยอ่ะเป็นป่าตอนกลางคืนที่น่ากลัวมากคือเราสามารถพบเจอกับพวกแบบสัตว์ได้ทุกชนิดอะแล้วพอเราสาดไฟไปอะคือตาสัตว์มันสะท้อนแสงออกมาบางทีคือเราไม่รู้เลยว่าเราจะเห็น เฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชม กูหยุดปึ๊บ ไอ้ โอ้โห แล้วกูหยุดภาพแบบ stop แบบ 100% ที่เห็นชัดอะไรขนาดนี้ oh my god ไม่ใช่ผีแน่นอนครับแต่ไอ้ที่นี่คือตัวอะไรอ่ะเฮ้ย หูแล้วอย่างน่ากลัวคุณผู้ชม คือถ้าเกิดว่าแบบว่าฝรั่งเขาเห็นอย่างนี้กันแบบตอนกลางคืนในป่าเงี้ยมันจะมีตำนานอยู่ตำนานหนึ่งครับที่ผมเคยทำเป็นหลอดสืบดาไปไม่แน่ใจว่าใครเคยจำได้บ้างตำนานปีศาจดูดเลือดที่ชอบโผล่มากลางคืนอ่ะลักษณะมีความคล้ายนะมอสแมร์คือมีแขนมีขาเหมือนคนเลยนะแต่ไม่ใช่คนแน่ๆไม่ใช่คนแน่ๆ ส่วนตัวถามว่าให้กี่คะแนนกับความน่ากลัวคลิปนี้เอาไป10 เต็ม 10เลยครับ โอ้สู้กับคลิปที่แล้วได้เลยครับคือต้องบอกว่าทำไมถึงให้10 2คลิปนี้เพราะว่าคือคลิปเมื่อกี้มันเป็นลักษณะแบบ หลอนสยองขวัญแบบแอบมองไกลๆหลอนๆน่ะแล้วเห็นแล้วก็ค่อยแวบหายไปอ่ะแบบชัดเลยว่ามันคือแบบว่าเห็นน่ะคือไม่ได้แบบว่าเห็นแวบนึงแต่คือเห็นนานพอสมควรเลยนะแต่อันเนี้ยคือมันมาแนวปีศาจเว้ยมันคนละไทยกันแต่ผมรู้สึกว่า2คลิปนี้คือ2คลิปที่ดีที่สุดในสัปดาห์นี้เลยโอ้นี่เป็นวีคแรกที่ได้แบบ10คะแนน2คลิปติดเลยป่ะโอ้ เอาเรื่องแล้วผมปรบมือเลยฮะ โอ้ทีมงานมีคุณภาพนะครับผมที่สามารถคัดคลิปแบบนี้มาได้นะอ่ะโอเคคุณผู้ชมเอาเป็นว่าคลิปนี้คุณผู้ชมให้กี่คะแนนแท็กเวลาแล้วบอกคอมเมนต์ผมมาหน่อยแล้วกันนะครับผมโอเคและนี่ก็คือ5คลิปติดผีในวันนี้นะครับที่ต้องบอกเลยว่าเหมือนจะเป็นคลิปติดปีศาจซะมากกว่านะ2คลิปเลย <laughs> แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าสัปดาห์นี้หลอนมากหลอนแล้วก็มีความน่ากลัวพอสมควรเลยก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะชอบกันหรือเปล่าแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าใครชอบคลิปไหนให้คะแนนกี่คะแนนให้คลิปไหนกี่คะแนนบ้างแท็กเวลาไล่เรียงคลิปบอกผมว่าหน่อยกันแล้วเดี๋ยวผมจะมาอ่านคอมเมนต์มาเช็คคอมเมนต์ดูนะจ๊ะเอาเป็นว่านี่ก็คำพูดจาที่ไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนที่ประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ด้วยเจอกันสัปดาห์หน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย